สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับวันนี้ผมจรัญ
ค่ะ
อบเชยครับมาพร้อมกับนี่เลย
แม่นิชค่ะ
แม่นิดและที่สำคัญก็มีผู้นำจังหวัดลำพูนนะครับสมาชิกที่วิ่งผู้เปิดลำพูนเนี่ยมาอีกเยอะแยะมากมายรออยู่ด้านในร้านค้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้อีกเช่นเคยครับเรามาอีกหนึ่งสถานสถานี
ใช่ค่ะริมปิง
เป็นสถานีแห่งความภาคภูมิใจครับนี่ก็คือร้านขายยา
จันแก้วค่ะ
จันแก้วเภสัชครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นผู้มีหัวใจประเสริฐจริงๆนะฮะท่านบอกว่าอยากร่วมด้วยช่วยกันให้ระบบเศรษฐกิจแบ่งปันเนี่ย
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ซึ่งได้ร่วมทำบุญร่วมกัน
ใช่
นะครับก็วันนี้เราจะมามอบป้ายโครงการพ่อพารวยให้กับเจ้าของร้านจันแก้วเภสัชครับ
ค่ะ
ซึ่งออยู่ที่บ้านสันริมปิงครับตำบลสันริมปิงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับคลินิกของหมอทวีนี่เองนะฮะหาง่ายๆครับติดถนนเส้นลำพูนสันมาตองครับหาง่ายๆนะครับถ้ามาที่ริมปิงปุ๊บแวะมาครับอยากได้ยาอะไรหรืออยากได้อา
ค่ะ ง่ายค่ะง่าย
อาหารบำรุงยาบำรุงมาที่นี่ได้เลย
ถ่ายพยาธิมีหมดนะคะใครกินหมูกระทะเยอะๆเอายาถ่ายพยาธิไปด้วยนะคะ
มีหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านด้านในเลยครับผมมา
สแกนได้ เชิญเลยค่ะ
ตามมา เอามาเลยครับมาเลยนี่เลย
เชิญเลยค่ะ
พี่น้องที่วิ่งโปรโมทลำพูนเราทักทายท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเชิญด้านในเลยฮะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเจ๊รับป้ายนิดนึงนะครับ
อ่าถ่ายถ่ายถ่ายรอบ
ครับผม
มีอะไรยา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเจ้าของร้านสาวสวยครับผู้ใจดีนะฮะที่เข้าร่วมโครงการพ่อพารวยนะครับเจ้าของร้านจันแก้วเภสัชนะฮะทักทายท่านผู้ชมนิดนึงครับ
สวัสดีเจ้า อันร้านจันแก้วเภสัชนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะเจ้า มียาหลากหลายชนิดนะเจ้า เพราะว่ายาแผนโบราณ หรือว่ายาแผนปัจจุบันนะเจ้า ราคากันเองค่ะ มีอย่างเข้ามาสอบถามได้เจ้า
อืมนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากดูแลสุขภาพท่านใดก็มาปรึกษาที่จันแก้วเภสัชได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ฟรีนะฮะให้คำปรึกษาฟรีแล้วก็เลยซื้อยาไปที่สำคัญครับราคาไม่แพงครับเป็นราคาที่อ่าถือว่ามิตรภาพเลยนะฮะและที่สำคัญครับเข้าร่วมโครงการพ่อพารวยเรียบร้อยแล้วฮะบอกว่าดีใจและยินดีที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะเดี๋ยวแม่ให้แม่นิดเป็นตัวแทนนะฮะ
อ่ะค่ะ
มอบป้ายโครงการพ่อพารวยนะครับครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับถ้าพบป้ายพ่อพารวยที่ไหนนะครับแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับถือว่าเราร่วมด้วยช่วยกันสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับสนับสนุน partner นะครับให้มียอดขายมีรายได้เหมือนกันนะครับครับท่านผู้ชมและที่สำคัญถ้าหากมีร้านค้าร้านขายอยากนำเข้าร่วมโครงการเหมือนร้านนะครับจันแก้วเภสัชนะครับก็สามารถติดต่อสมาชิกที่วิ่งฟอร์เวิร์ดได้ทั่วประเทศเลยนะฮะเรายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าร่วมโครงการพ่อพารวยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะที่สำคัญก็คือร่วมด้วยช่วยกันสร้างเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นนะครับให้เศรษฐกิจไทยขับเคลื่อนไปได้ดีนะครับ โอเคครับแล้วเราจะไปพบกันใหม่ในโอกาสหน้าเราจะพาไปพบกับร้านพ่อพารวยอีกเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับร้านนี้มีพ่อพารวยครับ
ขอบคุณมาก